สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็พา FC นะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับประจำคลิปของวันที่ 5 นะครับสิงหาคม 2564 ครับ เรามีทั้งรถแทรกเตอร์มือ 2 ราคาถูกนะครับรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว DC 70 หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนนะครับมือหนึ่งนะครับผานยกล่องมือหนึ่งผานขุดมันมือหนึ่งหรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับก็มีนะครับวางจำหน่ายที่ร้านของเรานะครับหรืออีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่ต้องรอนะครับมีสินค้าตลอดนะครับช่วงนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ2เบอร์หลักนะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีก1เบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเงื่อนไขข้อเดียวนะครับเราขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีการผ่อนดาวน์นะครับหรือถ้าท่านเป็นลูกค้าธกสนะครับเราก็สามารถออกผ่านธกสให้ได้นะครับเราก็ไปติดต่อธกสใกล้บ้านท่านก่อนนะครับตัวตัดหญ้ามือหนึ่งแล้วก็มีนะครับหน้าร้านเราถึงนู่นนะครับอ่ะวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับคูโบต้า M5000 SU นะครับแล้วก็จะมี L3608 แล้วก็ด้านหลังก็จะมี 3408 DI นะครับที่กำลังปรับสภาพอยู่นะครับเดี๋ยวพาเดินลงไปชมนะครับวันนี้รถเรามีหลายคันจริงๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็จะไปแบบเร็วๆหน่อยเนาะก็ให้ดูรูปร่างหน้าตาไปก่อนนะครับส่วนรายละเอียดนะครับถ้าสนใจคันไหนก็ถึงทักไลน์หรือโทรสอบถามกันได้นะครับอ่ะเริ่มต้นจาก M5000 SU ก่อนนะครับตัวแรก ตัวนี้รถสภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 310,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ 310,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อม นะครับ ตัวนี้ก็จะฟิตเครื่องทำเครื่องให้ใหม่นะครับเครื่องมีไอออกระบายนะครับตัวนี้นะ ผานก็จะได้เป็นผาน5นะครับผานพวนนะครับท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยนะครับไม่มีหักไม่มีเชื่อมนะครับชุดท้ายนะครับ M5000 SU นะครับเจ้าคุณปู่นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ ตระกูล M นะครับ ระบบเกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ50แรงม้านะครับ 4 wheel นะครับตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อ ยางหน้าเต็มๆครับยางหลังก็พอได้อยู่นะครับยางหลังก็พอได้อยู่เครื่องก็โอเคครับใช้งาน 4,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้นะ รอไปปรับสภาพเก็บงานนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับตัวนี้ หรือว่าราคาก่อนปรับสภาพนะครับหรือไม่ปรับอะไรเลยนะครับใช้งานได้ปกติก็อยู่ที่ 260,000 บาทนะครับตัวนี้นะแต่ว่าเครื่อง มีไอออกระบายนะครับ ต้องฟิตก่อนนะครับต้องฟิตเครื่องก่อน อ่ะอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถไถแชมป์นะครับ YTO 454 แชมป์45 แรงนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับ ชุดใบดันดินแล้วก็จะเป็นหาง6นะครับหาง6ของ CMT ท้ายสวยนะครับยางก็ประมาณ 80-90% ได้นะครับรถใช้งาน นะครับมันเป็นไมล์ไฟฟ้าครับพันกว่าชั่วโมงนะครับแต่หน้าปัดเตือนไมล์มันไม่ขึ้น นะครับรถสวยนะครับ รถสวยเลยนะครับชุดหน้าใบดันต่างๆนะครับเต็ม สนใจก็สอบถามมาได้นะครับคันนี้ 195,000 บาทนะครับ เอกสารซื้อขายจากทางร้านนะครับแชมป์ YTO 454 หรือว่าเป็นแชมป์45 แรงม้านะครับเกียร์ shuttle นะครับข้างตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย power นะครับ ถัดมานะครับ3608นะครับ ตัวนี้ปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ36เรามีอยู่ทั้งหมด ตอนนี้ น่าจะ6คัน7คันได้แล้วครับ อันนี้36นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัว DT รถปี54นะครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบไดเรกนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับปรับสภาพแล้วเรียบร้อยสวยๆนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังเต็มๆนะครับ ฝาข้างมีใส่ให้ครบนะครับฝาข้างมีใส่ให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 285,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อม ยางเต็มๆนะครับลูกหมากตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ยางหลังสวยเต็มนะครับ เก็บงานเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับดูสีสันห้องโดยสารนะครับ คันนี้ใช้งาน 2,746 ชั่วโมงครับ ถัดมานะครับยันมา39 แรงม้านะครับ พอดีแดดมาจ้าแล้วนะครับ รถสวยนะครับตัวนี้ยางหน้าเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ รถจดปี 60 นะครับราคาก็อยู่ 285,000 บาทนะครับ หน้าใบดันเต็มนะครับรถสวยๆพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้รอเล่มทะเบียน 45 วันทำการนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันครับด้านหน้าและผานพวนนะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนใหม่นะครับใส่ท่อซิ่งเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับสีสันห้องโดยสารนะครับท้ายเทยสวยนะครับตัวนี้ดูคลิปรีวิวการทำงานได้ย้อนหลังในช่องนะครับ หรือว่าท่านใดเปิดไปแล้วไม่เจอคลิปรีวิวการทำงานนะครับแต่ละคันนะครับทักไลน์แอดไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอคลิปการทำงานของแต่ละคันได้นะครับ สนใจคันไหนนะครับ วันนี้ก็จะ ให้ดูแบบเผินๆว่ามันมีรถคันนี้ยังเหลืออยู่นะครับคันนี้ใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับลูกค้านะ39 แรงนะครับรอเล่ม60 วันทำการนะครับ ถัดมานะครับ3608ตัวนี้รถจดปี54นะครับ เฟืองท้าย มีหอนบ้างนะครับ สวยนะครับตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 285,000 บาทเหมือนกันครับใช้งาน 1,000 กว่าชั่วโมงมั้งนี่คันนี้ นะครับเก็บงาน control ใหม่นะครับ 2,365 ชั่วโมงครับตัวนี้ใช้งาน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับได้เป็นผานพวนนะครับด้านท้ายนะครับ อันนี้ 3608 นะครับเก็บงานนะครับยางก็ประมาณยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลัง 80% นะครับราคาก็ 285,000 บาทเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้ถึงพันกว่าชั่วโมงนะครับ รถปี 54 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ จองออนไลน์นะครับหรือทางไกลก็จองออนไลน์ได้นะครับเราไปเก็บงานที่หน้าบ้านนะครับหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับก็เดินทางมาทดสอบระบบนะครับก็เน้นย้ำนะครับให้โทรเข้ามานัดก่อนว่าจะเข้ามาดูสินค้านะครับจะได้ไม่ ได้พลาดหรือว่าเราไม่รับลูกค้าที่ว่าเป็นขาจรที่เลาะที่ว่าเดินทางไปเรื่อยๆไปดูหลายๆร้านนะครับเพราะว่าแต่ละที่นะครับช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับก็ขอให้โทรนัดเข้ามาดูรถก่อนว่าจะเข้ากี่โมงอะไรยังไงเนาะตรงนี้อ่ะอีกหนึ่งขั้นนะครับตัวนี้เป็น 3608 SP นะครับรถสวยนะครับคันนี้เปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับยางหน้าก็ประมาณ 80% นะครับ 80% ได้นะครับ36 SP นะครับตัว Special ตัวนี้ปี 57 ราคา 335,000 บาทนะครับ ตัว Special เลยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผันพวนนะครับใช้งาน 1,500 ชั่วโมงครับคันนี้นะ สีคันล่างนะครับสวยๆเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 36 SP เหมือนกันนะครับตัวนี้รถปี 59 นะครับใช้งาน 1,100 ชั่วโมงนะครับ รอเล่ม 60 วันทำการนะครับเป็นแบบคันโค้งนะครับตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ 335,000 บาทนะครับ สนใจคันไหนแคปหน้าจอมาถามได้นะครับแต่วันนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับคันนี้ L4018 นะครับราคานี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยสภาพนี้พร้อมขายพร้อมส่งนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ รถจดปี 59 นะครับ3สูบ4วินขับ4ครับตัวนี้พิมพ์นิยมเลยนะครับ4018รถปีใหม่ๆนะครับตัวนี้ปี 59 ใช้งาน982 ชั่วโมงนะครับ สวยๆ ถัดมาครับ L4708 SP นะครับ47แรงม้า Special นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นนะครับเช็คสภาพปรับสภาพพร้อมใช้เก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนลูกหมากให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแถมท่อลั่นทุ่งให้1ใบนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับเป็นผานตรงรุ่นนะครับ 246F นะครับ <coughs> ถัดมาเป็น L5018 นะครับ50แรงม้านะครับ2เพลา 4 wheel นะครับก็ระบบเดียวกันกับ47เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 510,000 บาทนะครับ นอกจากนั้นเราแถม เครื่องเสียงนะครับท่อซิ่งแล้วก็มีค่าติดให้พร้อมนะครับคันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ5018นะครับราคา 510,000 บาทนะครับ ส่วน M7040 นะครับ คันนี้ลูกค้าโทร สอบถามกันเข้ามามากนะครับส่วนมากก็จะเดินเรื่องธกสนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ว่าใครเร็วใครได้นะครับรถสวยนะครับตัวนี้นะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ 390,000 บาทนะครับ2เพลาโฟวินขับ4 70แรงม้านะครับตัวนี้เช็คระบบให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าและผาน7เล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ส่วน50รอเล่มนะครับ40รอเล่มส่วน4708 ST รถปี58มีเล่มแล้วนะครับเล่มทะเบียนพร้อมเหมือนกันนะครับลืมเอ่ยนะครับเรื่องเล่มทะเบียนนะครับพื้นยางเท้าเหยียบต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับ M7040 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เกาะเป็นหาง7นะครับ ท้ายนะครับก็เก็บจุดรั่วซึมให้แล้วนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ7040คันนี้นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้40แรงม้า2เพลาโฟวินนะครับเครื่องยนต์3สูบ L4018 นะครับ ด้านหน้าผ่านพวนนะครับคันนี้นะ ราคาก็อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ ราคานี้ไปสภาพนี้เลยนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับ2เพลาโฟวิน นะครับรถมาจากสกลเนาะ อันนี้รอเล่มทะเบียน60วันทำการนะครับ สีสันเดิมๆสวยๆนะครับใช้งาน 2,300 ชั่วโมงนะครับ4018เดี๋ยวพาไปชมสินค้าหน้าร้านฝั่งทางโน้นนะครับพอดีวันนี้ไม่ได้ รีวิวแบบละเอียดพาเดินชมท้ายนะครับเท่าไหร่นะครับลูกค้าท่านใดที่ สนใจคันไหนนะครับก็ สามารถ แอดไลน์มาโทรมาสอบถามได้นะครับเพื่อให้เวลามันกระชับนะครับไม่ให้มันช้าจนเกินไปนะครับบางท่านก็อยาก ดูแบบเอาแบบเนื้อๆนะครับไม่เอาน้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไปเร็วหน่อยนะวันนี้นะครับ ก็มีน้ำบ้างมีเนื้อบ้างครับเป็นบางวันนะครับวันนี้แดดมันออกก็รายละเอียดกล้องมันจะเวลามันโดนแสงมันจะไม่สวยเท่าไหร่ครับสีมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งทางนู้นนะครับมีอะไรที่เหลือขายนะครับมีอะไรที่ ขายได้บ้างนะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับมีสินค้าที่เข้ามาใหม่อีกนะครับ ด้านหลังนะครับมาดูสินค้ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางตาช้างนะครับ SP 130นะครับราคาที่ 240,000 บาทนะครับราคานี้รวมส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ พร้อมยอยนะครับตัวนี้นะสามารถปั่นอัดเงินอัดทองได้เลยนะครับตัวนี้อุปกรณ์ที่นี้ทำเงินได้ดีนะครับ ตัวนี้หนึ่งคันนะครับเป็นรถเกี่ยวนะครับคูโบต้า DC 70G นะครับรถปี 57 1,700 ชั่วโมงนะครับเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยนะครับปูปากเลดคอเลดนะครับคอสปริงตู้เบานะครับเก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้ครับระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ รถพุ่มนะครับ ส่วนตัวนี้ 47 รอจัดส่งชุมแพนะครับตัวนี้ 47 SP นะครับรอจัดส่งลูกค้าที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ และตัวนี้ 49 แรงม้านะครับรอจัดส่งลูกค้าที่ จังอำเภอแกดำนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปดูอิสกินะครับอิสกิ ของลูกค้าทางใต้นะครับ สวยๆ อิสกินะครับท้ายสวยๆเดี๋ยวเอา36ก่อนนะครับวันนี้มี36นะครับเมื่อวานเข้ามาใหม่นะครับสภาพสวยนะครับเดี๋ยวรอล้างนะครับขัดสนิมกัดน้ำยาออกนะครับก็จะเห็นคราบที่แท้จริงนะครับตัวนี้ใช้งานที่ 2,000 กว่าชั่วโมงครับรถจดปี 55 นะครับรถถือว่าปีใหม่นะครับคันนี้นะ ยางสวยทั้ง4เส้นนะครับสภาพยางก็ประมาณ 90% นะครับ สีสันสวยอยู่นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีครับรถแน่นๆนะครับรถผู้เฒ่าใช้งานมือเดียวครับพี่น้อง นะครับรถไม่ผุนะครับ รถไม่ผุรถก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ ถ้าไปอุปกรณ์ ไม่เปรียบไม่ปรับสภาพนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าไปอุปกรณ์3ชิ้นนะครับก็อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ3ชิ้นคือไม่ปรับสภาพนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะทำสีใหม่ทั้งหมดรอบคันนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 300,000 3ชิ้นนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้แค่หน้าหลังนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือโซนภาคใต้นะครับ อยากได้แบบนี้ ติดตั้งโครงกันปาล์มให้พร้อมทำสีใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทนะครับหน้าหลังนะครับเรามาดูอิสกินะครับเอาใจ ลูกค้าโซนภาคใต้บ้างนะครับช่วงนี้ตัดหญ้าในสวนปาล์มนะครับเราก็จะทำโครงกันปาล์มให้นะครับแบบ ใบปาล์มเนี่ยไม่ตีหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีเสานะครับโครงกันปาล์มให้นะครับคันที่แล้วนะครับก็ใส่34ไปนะครับก็ในรูปแบบเดียวกันนะครับเหล็กเราจะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กเสาที่เราเดินเนี่ยจะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับหนานะครับแล้วก็จะมีตะแกรงนะครับสามารถเปิดข้างได้2ข้างนะครับใส่บานพับ นะครับแล้วก็ทุกชิ้นนะครับสามารถถอดได้นะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยเราก็เจียออกนะครับเราก็ใส่หน้ากากให้พร้อมนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มันโดน พลาสติกเราเป็นหน้ากากเราที่ว่ามันจะแตกง่ายนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งชุดโครงกันปาล์มให้เรียบร้อยนะครับไปพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับคันนี้ก็จบอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับสำหรับ Iseki NT 540 รถใหม่ๆนะครับขอบพระคุณลูกค้าจาก อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้จะจัดส่งคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวล้างนะครับ ล้างแล้วไปรีวิวทดสอบระบบนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อมีโซนภาคใต้นะครับ ที่อยากได้นะครับ เป็นโครงกันปาล์มแบบนี้รถรุ่นไหนก็ได้นะครับ เราติดตั้งโครงกันปาล์มให้แบบนี้นะครับ เพิ่มเงินอีก 5,000 บาทนะครับ 5,000 เนี่ยคุณจะได้โครงกันปาล์มนะครับ ได้โครงกันปาล์มได้ ตะแกรงนี่ด้วยนะครับ ส่วนหน้ากากนะครับ เราถ้าเราอยากได้เราก็บวกเพิ่มอีก ชุดละ 2,000 บาทนะครับ ทั้งหมดจะเป็น 7,000 บาทนะครับ ติดตั้งโครงกันปาล์มแบบนี้นะครับ ตัวนี้รถ 900 กว่าชั่วโมงครับ ปี 62 ด้วยนะครับ ใช้งานน้อยนะครับอิสกิเตรียมลงใต้นะครับ ไปชมด้านหลังนะครับวันนี้ก็เวลาไม่มากจนเกินไปครับ ไม่ถึง 20 นาทีนะครับ เช้าๆมาเจอกันนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เก็บงานแล้วนะครับ3408 DI นะครับ ตรวจเช็คพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ ยางหลังจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับล้อออกหมดนะครับ สีล้อออกหมด นะครับ เก็บสีเทาแล้วนะครับ ก็เหลือมาพ่นสีส้มนะครับ ใช้งาน 1,617 ชั่วโมงนะครับ แขนท้ายพวกนี้เปลี่ยนออกใหม่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สลักหูต่างๆเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ หูช้างสวยนะครับ เดิมๆมาสวย นะครับสีพ่นทำใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น B2420 นะครับ FC จาก อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ จองไว้นะครับ วันนี้ก็จะเริ่มเก็บงานทำสีให้นะครับ สวยมากๆ ส่วนตัวนี้ 4708 นะครับ ขายได้นะ ตัวนี้นะครับ ปรับสภาพทำสีใหม่รอบคันนะครับ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาท แต่นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้สภาพนี้นะครับ งบน้อยนะครับ 365,000 บาทครับ สภาพนี้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เก็บจุดรั่วซึมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าผ่านพวนนะคันนี้นะ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถคันนี้ปี 55 นะครับ ใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงไหม 2,241 ชั่วโมงนะครับ ห้องโดยสารสวยนะครับ ท้ายก็มี ผุตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บให้ ชุดท้ายสวยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คู่นี้นะครับ L3408 นะครับ อันนี้ของ FC ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอเมืองนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ L4708 นะครับ รอไปส่งที่กุดจับนะครับ อันนี้ลูกค้าทำเรื่องธกสนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตัดหญ้านะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ เราจะมาทำเป็นสีฟ้าให้ลูกค้าอีสกินะครับ มาทำสีใหม่ นะครับ ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติติดตามและรับชมเรามาจนจบคลิปนะครับ 18 นาทีนะครับ ไม่มากจนเกินไปนะครับ ก็เวลาพอสมควรนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันไหนนะครับ ที่ว่ารายละเอียดยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ วันนี้เอาแค่แบบเพลินๆนะครับ ให้ดูว่าโอเค เหลือคันนี้คันนี้นะครับ ลูกค้าถูกใจนะครับบอดี้คันนี้โทรมาสอบถามนะครับ ขอรูปคันนี้ขอคลิปคันนี้เพิ่มเติมหน่อยนัดนะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ นัดก็กราบขอประทานอภัยลูกค้า หรือพี่ๆนะครับขวัญใจรถไถนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ติดตามคลิปอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถปรับสภาพเก็บงานแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับ หรือว่าดูคลิปติดตามในผลงานนัดมาโดยตลอดก็ ไว้วางใจได้ครับรถร้านนี้นะครับ รถดีนะครับ สภาพสวยนะครับ ส่งตรงถึงมือนะครับ ไม่โกงไม่เบี้ยวแน่นอนครับร้านนี้ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ สนใจแทรกเตอร์มือ 2 ก็ 0918611191 นะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ